ค่ะ แล้วก็มาต่อที่แบบฝึกทักษะที่ 9 ยังคงอยู่ในแบบฝึกทักษะที่ 9 นะคะ แต่เป็นข้อที่ 2 นะคะ คลิปต่อเนื่องเนาะ โจทย์กำหนดให้ U ก็คือเอกภพสัมพัทธ์นะคะ NU ก็คือจำนวนทั้งหมดในเอกภพสัมพัทธ์มีด้วยกันอยู่ 50 นะคะ A กับ B เป็นสับเซตก็หมายความว่าเราจะวาดวงกลมของเซต A กับเซต B อยู่ภายใต้กรอบสี่เหลี่ยมที่เป็นเอกภพสัมพัทธ์นั่นเองนะคะ โดยที่จำนวนของสมาชิกในเซต A มี 25 จำนวนสมาชิกในเซต B ก็คือตัว NB ที่โจทย์เขียนให้นะคะ มี 30 แล้วก็ N ของ A intersect B ก็คือตรงที่ A กับ B ซ้ำกัน นี่สำคัญมากๆ เพราะตรงที่ซ้ำกัน นี่เลย รู้อะไร รู้ใจกลาง ความรู้สึกดีๆ นี่ เพลงก็มาจ้า เดี๋ยวมันง่ายยังไง มันมีประโยชน์ยังไง ข้อคำถามมีด้วยกัน 3 ข้อคำถามนะคะ เรียงตามที่ในชีตเราถามเลย จำนวนสมาชิกของ A union B อยากรู้ว่ามีทั้งหมดกี่ตัว จำนวนสมาชิกของ A ลบ B แล้วก็จำนวนสมาชิกของ A complement intersect กับ B complement นะคะ เรามาเริ่มทีละข้อเลย เริ่มต้นโจทย์ให้ข้อมูลมาแบบนี้ เราต้องมาวาดแผนภาพประกอบก่อนนะคะ มีอยู่ 2 เซตเนาะ เซต A กับเซต B วาดแบบเกี่ยวกันบางส่วน เพราะข้อมูลก็บอกอยู่แล้วนี่ ตรงใจกลางความรู้สึกดีๆ ตรงนี้ ตรงนี้หมายถึงตรงที่ A กับ B intersect กันนะคะ เขียนย้ำเก็บไว้ A กับ B intersect กันนะคะ มีอยู่เท่าไหร่เอ่ย ใส่ลงไปเลย 13 ต้องใส่ที่ใจกลางความรู้สึกดีๆก่อน เสร็จแล้วดูตามที่ครูชี้นะคะ NA มี 25 ความหมายก็คือวง A ทั้งวง นี่ วง A ทั้งวงต้องมี 25 ตัว เราใส่ไปแล้ว 13 ก็ขาดอีก 12 ลองจับบวกกันดูครบ 25 ไหม ถัดมา วง B ทั้งวงดูที่หน้าจอเป็นสีเขียวๆนะคะ จะต้องได้ทั้งหมดนี่ วง B 30 เราใส่ไปแล้ว 13 ก็แปลว่าเรายังขาดอีก 17 ได้ 30 แล้ว ทีนี้เอกภพ โจทย์บอกว่าทั้งหมดเนี่ยมีด้วยกัน 50 ตัว ถ้านับตัวเลขที่อยู่ในวงนะคะ มีทั้งหมดเท่าไหร่แล้ว 10 20 30 40 42 ยังไม่ครบ 50 ก็ขาดอีก 8 เติม 8 ไป เรียบร้อย ทีนี้โจทย์ข้อที่ 1 ถามหา A union B union หมายถึงอะไรลูก รวม ก็แปลว่านี่ดูที่หน้าจอเลยนะ สีมันกำลังทับอยู่นะ วง A ทั้งหมดนี้ รวมกับวง B ทั้งหมดนี้ มีทั้งหมดกี่ตัว ก็จับบวกเลย 12 บวก 13 บวก 17 เท่ากับ 42 เรียบร้อย นี่คือคำตอบ ถัดมาอีก 2 ข้อที่เหลือนะคะ ครูจะวาดรูปอย่างรวดเร็วเนาะ มันก็ใช้แผนภาพแบบเดิมประกอบการตัดสินใจ Copy วางได้เลยนะคะ13 ใส่ได้ก่อนเลย นี่คือใจกลาง ข้อมูลที่เหลือตรงนี้ 12 ตรงนี้ 17 ข้างนอก 8 12 17 ข้างนอก 8 ทีนี้มาดูข้อคำถามที่ 2 ลูก A ลบ B เคยบอกไปแล้วนะคะ ตัวดำเนินการหาผลต่างระหว่างเซตยึดตัวที่เป็นตัวตั้งข้างหน้า วง A อยู่นี่ลูก นี่นะคะ ตามหน้าจอนะ สั่งให้ลบ อุ้ย ใหญ่ไปเนาะ เอาใหม่ ลบวง B เราก็ลบเลยค่ะ เพราะนั้นตามภาพที่หนูเห็น A ลบ B จะเหลือเพียงแค่เสี้ยวเดียวทางซ้ายนะคะ ก็คือ 12 เพราะฉะนั้นตอบ 12 ต่อไป A complement intersect B complement ถ้าแปลความหมาย มันก็บอกว่า complement คือไม่เอาถูกไหม อยู่บนตัวไหนก็คือไม่เอาตัวนั้น ไม่เอา A intersect คือและ ไม่เอา A และไม่เอา B เฮ้ย กวนแล้วว่ะ ไม่เอา A แล้วก็ไม่เอา B อะ ถามว่าถ้าให้ไปแรงเงา แรงเงาตรงไหน ก็อย่าไปเอา A อย่าไปเอา B ไปแรงเงาโซนข้างนอกที่เหลืออยู่ เพิ่มขนาดแปรงหน่อย จะได้แรงเงาได้เร็วขึ้น ปึ๊บ ไม่เอา A แล้วก็ไม่เอา B นี่ ถามว่ามีคนอยู่กี่คน นี่เลยจ้ะ 8 คนตรงนี้นะคะ หรืออีกในหนึ่ง สิ่งที่ควรจะรู้นะคะ N A complement intersect B complement มันมีค่าเท่ากับ A union B ทั้งหมด complement เห็นไหมดึง complement ออก บางคนอาจจะเก็ตที่รูปแบบนี้ union แล้วไม่เอาก็คือข้างนอกนั่นเอง อันนี้จบไปสำหรับข้อที่ 2 นะคะ